น้ำมันเบอรี่พ่อพงก็จะราดลงไปเลย เทลงไปเลยครับเพิ่มสีสันเพิ่มรสชาติ มันเบอรี่เข้าไปให้มะม่วงกลายเป็นสีม่วงครับ
สวนครัวของพ่อ ยังรอลูกกลับคืนมา รดน้ำเก็บผักจับปลา เอามาเข้าครัวทำกิน อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็ เพียงพอแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้พ่อพงษ์จะมาแปรรูปมะม่วงนะครับ มะม่วงจะเป็นมะม่วงดิบนะครับที่มันมีอยู่หลังบ้านพ่อพงษ์เนี่ยมีอยู่สองต้นนะครับแต่ว่ามันกินไม่ทันครับพ่อพงษ์ก็เลยว่าจะมาแปรรูปเป็น มะม่วงแผ่นนะครับหรือว่าเป็นมะม่วงแก้วนั่นแหละครับที่ใช้ผลดิบนะครับในการแปรรูปนะครับ พ่อพงษ์จะไม่ทำเหมือนคนอื่นคนอื่นเขา ทำมะม่วงกวนมะม่วงแผ่นเนี้ยครับแต่ว่าอันนี้พ่อพงษ์จะทำ จากมะม่วงดิบนะครับเป็นมะม่วงแผ่นนะครับ เดี๋ยวตามมาดูพ่อพงษ์เลยนะครับว่า พ่อพงษ์มีวิธีการทำยังไงนะครับนี่ครับมะม่วงพ่อพงษ์จะใช้มะม่วง พันธุ์เขียวใหญ่นะครับที่มีอยู่หลังบ้านเนี่ยครับ มาแปรรูปตอนนี้มันยังไม่สุกครับ อันดับแรกนะครับพ่อพงษ์ก็จะมาปอกมะม่วงก่อนครับ เราก็นำมะม่วงดิบที่เรามีอยู่ครับมาปอกครับ คราวนี้เราปอกเสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำมะม่วงนี่เอาไปล้างครับ นำมะม่วงที่ปอกแล้วมาล้างน้ำครับ คราวนี้เราก็นำมะม่วงที่ล้างสะอาดแล้วนะครับเราก็มาฝานให้มันเป็นแผ่นนะครับ อันนี้การฝานนะครับ พ่อพงจะใช้ มีดฝานครับเพราะว่าพ่อพ่อพงถนัดมีดครับที่จริงใช้ตัวนี้ก็ได้ครับไอเนี่ยตัวสไลด์อะไรเนี่ยครับแต่ว่าพ่อพงไม่ถนัดนะครับเวลานั้นไปกลัวไอตัวนี้มันบาดมือพ่อพงจะไม่ใช้ พ่อพงจะใช้มีดนะครับในการทำ ทำให้มันเป็นแผ่นครับ โดยพ่อพงจะใช้มีดสไลด์อย่างเงี้ยครับ ทำเป็นแผ่นบางๆ นะครับ สไลด์เป็นแผ่นบางๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ เอาพอประมาณนะครับไม่ไม่บางมากแล้วก็ไม่หนามาก นะครับ ชิ้นประมาณนี้ครับ เราเราจะใช้นิ้วนิ้วมือเราเนี่ยบังคับนะครับความหนาความบางเนี่ยครับ นะครับใช้นิ้วมือเราเนี่ยครับ ที่เป็นนิ้วชี้นะครับประคอง ใครไม่ถนัดก็ระวังมีดบาดมือนะครับ นี่ครับฝานเสร็จแล้วครับคราวนี้พอฝานเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปแช่น้ำปูนใสนะครับ พ่อพงก็จะแช่น้ำปูนใส แล้วก็เอาน้ำปูนใสนะครับ เทลงไปเลย ให้ท่วมนะครับ ให้ท่วมมะม่วง นี่ครับ พ่อพงจะแช่น้ำปูนใสไว้หนึ่งชั่วโมงนะครับ ช่วงที่เรารอมะม่วงแช่น้ำปูนใสนะครับเราก็มาจัดการกับ นี่ครับ หม่อนหรือว่ามันเบอรี่ครับเพราะว่าสูตรนี้พ่อพงจะใช้ น้ำหม่อนหรือว่าน้ำมันเบอรี่นะครับ มา ผสมด้วยนะครับเพื่อต้องการเพิ่มสีสันแล้วก็รสชาติของมันเบอรี่เข้าไปกับ มะม่วงเชื่อมครับ ใช้มันเบอรี่หนึ่งกิโลนะครับ มาตำเอาน้ำมันก่อน นี่ครับพ่อพงได้เตรียมอุปกรณ์การทำไว้เรียบร้อยหมดแล้วครับเรามาดูนะครับว่าอุปกรณ์การทำมีอะไรบ้างครับ อันนี้เป็นมะม่วงนะครับที่พ่อพงฝานไว้แล้วแล้วก็แช่น้ำปูนใส ไว้แล้วนะครับแล้วก็เอามาขึ้นให้มันสะเด็ดน้ำนะครับมะม่วงทั้งหมดก็ห้ากิโลกรัมนะครับ แล้วอันนี้ครับก็น้ำตาลครับหนึ่งกิโลกรัม แล้วก็นี่เกลือครับห้าช้อนโต๊ะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือน้ำมันเบอรี่นะครับน้ำมันเบอรี่ที่พ่อพงคั้นจากมันเบอรี่หนึ่งกิโลกรัมนะครับก็ได้น้ำมันเบอรี่ทั้งหมดมาหนึ่งแก้วนะครับพ่อพงก็จะเอามา เพิ่มสีสันของมะม่วงนะครับแล้วก็เพิ่มรสชาติเป็นรสชาติมันเบอรี่เข้าไปนะครับเพราะว่ามันเบอรี่ที่สวนพ่อพงมีเยอะนะครับพ่อพงก็เลยเอาของที่มีอยู่ในสวนเราเนี่ยครับมาแปรรูปนะครับ เดี๋ยวตามพ่อพงไปทำกันเลยนะครับ คราวนี้เราก็มาลงมือทำกันเลยนะครับ เอามะม่วงที่เราฝานไว้แล้วเนี่ยครับลงไปเลย ไม่ต้องเติมน้ำนะครับ เราจะเชื่อมเพราะว่าน้ำที่จะเติมเนี่ยพ่อพงจะใช้น้ำหม่อนหรือว่าน้ำมันเบอรี่ครับ อันนี้ห้ากิโลนะครับพ่อพงจะทำวันนี้ นะครับมะม่วงห้ากิโลนะครับเป็นมะม่วงดิบนะครับ แล้วก็นี่ครับ น้ำมันเบอรี่พ่อพงก็จะราดลงไปเลย เทลงไปเลยครับเพิ่มสีสันเพิ่มรสชาติ มันเบอรี่เข้าไปให้มะม่วงกลายเป็นสีม่วงครับ นี่ครับ น้ำตาลทรายครับพ่อพงใช้น้ำตาลทรายขาวนะครับ หนึ่งกิโลกรัมครับเทลงไปเอาไปเชื่อม แล้วก็ตามด้วยนี่ครับเกลือครับ ห้าช้อนโต๊ะนะครับพ่อพงได้ตวงไว้แล้วนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ นี้หลังจากนี้เราก็ค่อยๆคนไปนะครับกับด้านข้างล่างนะครับเดี๋ยวมันก็จะอ่อนครับ เราก็ใจเย็นๆนะครับเวลากลับ อย่าใจร้อนนะครับ เดี๋ยวเรารอให้มะม่วงข้างล่างมันนิ่มก่อนนะครับแล้วเราค่อยกลับด้านข้างล่าง ให้ขึ้นมาข้างบนครับ เพราะว่าถ้ามันยังไม่นิ่มแล้วเดี๋ยวแผ่น นะครับมะม่วงเนี่ยมันจะแตกครับ อันนี้พ่อพงใช้มะม่วงดิบนะครับ เราก็จะเอามาเชื่อมก่อนครับ คือพ่อพงษ์ยังไม่เคยเห็นใครทำนะครับ สูตรนี้ การทำเอามะม่วงดิบเนี่ยครับ แล้วก็เอามาเชื่อมเนี่ยครับ เอามาเชื่อมแล้วก็เอามา เพิ่มสีด้วยมัลเบอรี่นะครับ หรือว่าลูกหม่อนเนี่ยครับ พ่อพงษ์ว่ายังไม่มีใคร ยังไม่เห็นใครทำที่เคยเห็นก็แค่เป็นมะละกอเอ้ยมะม่วงแก้วครับ มะกมะม่วงแก้วนี่เคยเห็นทำอยู่ครับ จะทำเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับ แต่อันนี้พ่อพงษ์จะทำเป็นแผ่นครับ เป็นมะม่วงดิบที่เอามาทำเป็นแผ่น แล้วก็เอามาเชื่อมครับ พ่อพงษ์ก็เลยไม่รู้ว่าจะเรียกชื่อว่าเป็นมะม่วงแก้ว หรือว่ามะม่วงแผ่น หรือมะม่วงเชื่อมดีนะครับ แต่ดูดูแล้วนะครับ พ่อพงษ์คิดว่าพ่อพงษ์จะตั้งชื่อว่าเป็นมะม่วงลืมผัว เป็นการแปรรูปผลผลิตจากสวนพ่อพงษ์เองครับ ทั้งมะม่วงทั้งมัลเบอรี่ครับ วัตถุดิบในสวนเราเองครับ ก็จะตั้งชื่อให้มันเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ออกมาที่ไม่เหมือนใครครับ ที่ตั้งว่ามะม่วงลืมผัวก็เพราะว่ามันเป็นสีม่วงครับ ใช้มัลเบอรี่ลงไปแล้วมันเป็นสีม่วงเหมือนเหมือนข้าว ไรเบอรี่ข้าวกำนะครับ ว่า บางที่เขาก็เรียกว่าเป็นข้าวลืมผัวครับ ข้าวกำครับ แถวจังหวัดเลยก็มีเยอะครับ ข้าวกำข้าวลืมผัวเนี่ยครับ นี่ครับเหนียวหนืด ข้นได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวพ่อพงจะพอแล้วครับคราวนี้หลังจากนี้พ่อพงก็จะไปปรุงไว้ให้มันเย็น แล้วพ่อพงก็จะทำการม้วนนะครับ คราวนี้เราก็มาม้วนนะครับ ม้วนให้มันเป็นโรเป็นก้อน เอาแผ่นที่สวยๆเนี่ยมาอบ พอเราม้วนเสร็จแล้วเราก็เอาไปตากแดดนะครับ เอาไปตากแดดเหมือน มะม่วงกวนนะครับ นี่ครับ พอผมม้วนเสร็จแล้วคราวนี้เราก็เอาไปตากนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
สวนครัวของพ่อ จงรอลูกกลับคืนมา รดน้ำปลูกผักจับปลา เอามาเข้าครัวทำกิน อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขเท่านี้ก็เพียง พอแล้ว